โอเค เอาละครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่ผม MRGullit นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้เกมของ Blox Fruits กันต่อนะซึ่งคลิปในวันนี้ทุกคนนะเราจะมาทำการช่วยคนที่กำลังจะลง raid ใน World สองกันดีกว่านะเพราะว่าคนที่จะลง raid ใน World สองในเลเวลอย่างน้อยก็สักพันร้อยนะซึ่งมันก็ยังไม่ไหวสำหรับการลงดันทุกคนนะแต่ไม่ต้องห่วงวันนี้เรามีผลพระเรามีผล teleport มีผลแบบที่ว่าอ่าดีๆพอที่จะช่วยเขาลงดันแบบโซโล่ได้ทุกคนนะโอเคมาเดี๋ยวไปดูก่อนนะว่าอ่าใน raid เนี่ยจะมีคนให้รอช่วยรอช่วยหรือเปล่าที่ไม่ชัวร์นะโอเควับไปดูปุ๊บโอเคตอนนี้ยังไม่มีในตอนนี้ยังไม่มีนะเดี๋ยวเราจะทำการย้ายเซิร์ฟเรื่อยๆจนกว่าจะเจอแล้วกันทุกคนนะโอเคไปตัด
Later.
โอเคมาตอนนี้เหมือนเราจะได้แล้วนะหลังจากที่ย้ายเซิร์ฟไปรัวๆนะครับผม <coughs> ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้ <coughs> ไม่แน่ใจนะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่นิยมลง raid กันแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่ค่อยเจอเลยนะครับผมนะโอเคเจอยากมากแต่ตอนนี้ก็เจอแล้วมีคนลง raid ไม่แน่ใจว่า raid อะไรไม่รู้นะน่าจะเป็น raid ของโอ้ยกดผิด raid ของโดฟ้าหรือเปล่าไม่รู้นะสปริงสปริงมีชิปด้วยแต่ผมช่วยเขาได้นะเออใช่คนนี้ก็สแปม T-Rex please T-Rex please มันไม่ใช่แบบเขาเรียกว่าอะไรวะไม่เหมือนแต่ก่อนอะ fruit please โอเคโอเคมาตื่นเต้นว่ะได้ลง raid จากที่ไม่ได้ลง raid นานๆคนนั้นเขาไม่ไปอ่ะช่างเขาแล้วกันเราแค่นี้น่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่นะมาเล่นกันนะว่าลืม <laughs> โอเคอันนี้เป็น raid ของอ่าสตริงสตริงใช่ไหมสตริงเป็นผลได้ผล Spider ดิเดี๋ยวนี้นี่โอเคผมใช้เป็นผ้าคลุมกับเออใช้แค่ผ้าคลุมแบบมันใช้หลายอย่างไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวนี้มันกดเลยแล้วว่าให้มันแบบล็อก Caps Lock อะยังไม่ได้ลืมไม่ได้เล่นนานนะผมโอเคเดี๋ยวต้องทำคลิปโซโล่แล้วล่ะ solo raid สตริง raid เควกพวกนี้เดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ซื้อพวกผลปีศาจมาเพิ่มนะไว้ทำคลิปแบบ review พวกนี้นะโอเคตอนนี้ก็แปะโบ้กันก่อนตอนนี้ตังค์ไม่มีนะครับ <laughs> โอ้ยโน่แต่ผลเส้นได้ไอ้ผล Spider นี่ก็เจ๋งดีนะผมเชื่อตอนที่มันโหนใยเหมือนสไปเดอร์แมนจริงๆอ่ะอันนี้ดิเจ๋งเจ๋งแท้เลยโอเคแรกๆอาจจะไม่ยากมากมันจะยากสักเกาะที่สามใช่ไหมปกติผลพระมันก็ดีอ่ะมันไม่ตกน้ำแล้วก็เรามีผลเอ้ยไม่ใช่ผลนี่เรามีเผ่าวีซีด้วยของฉลามฉลามจริงๆแค่เป็นร่างที่สามได้ก็น่าจะมีปัญหาแล้วนะสักครู่ขออนุญาตดู setting ก่อนอ่าไปดูนะ setting อันนี้เปล่าวะไม่ใช่อ่ะนี่ เออ นี่แหละใช่เลย ที่ผมรอยคอ เอ้ย รอคอย <laughs> โอเค ไล่สับไปก่อน ตอนนี้เราก็มีผลคนที่ใช้ผลแสงด้วยนะ เขาคงทำอะไรมากไม่ค่อยได้แหละก็ใหญ่เขาตายก็พอ เดี๋ยวเราก็เข้ามาฟาร์ม fragment นะ fragment ตอนนี้มีเยอะมาก ผมคิดว่ากำลังจะทำพวก เอ่อ ไอ้หมัด หมัดอะไรเขาเรียก ไอ้หมัดแวมไพร์บ้างรู้สึก แล้วก็ไอ้สมอเรือ ล่าเรือ ไอ้เอาไปทำเรือนี่ด้วย ไอ้เรือลำบิ๊กเบิ้ม จำได้เรืออะไรไม่รู้นะ ไอ้ตัวบอสใหม่ที่โลกสาม ไอ้รีเวนทาเนี่ย ไม่รู้ว่าจะทำเองหรือจะจ้างเขาทำดีก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าดูแล้วจ้างก็น่าจะประมาณสักสองสามร้อยนะตอนนั้นนะ แต่ตอนนี้คิดว่าเก็บตังค์ซื้อผลปีศาจก่อนดีกว่า <laughs> โอเค บิ๊กเบิ้ม ไป ปกติเราจะตัดแบบเร็วๆเลยใช่ไหม ตอนนี้เราน่าจะไม่ตัดแบบเร็วๆอะ โอเค โซโลมิด โซโลมิด โอเค ตอนนี้เราจะช่วยก่อน อย่าให้เขาตายก็พอ เขาตายคือนี่จบเลยนะ แต่อย่างน้อยเราก็ขอ fragment ฟรีสักพันแล้วกันวะ <laughs> โอเค ตอนนี้เลเวลมันก็ตันที่ สองพันห้าร้อยสิบ นะ คลิปนี้อาจจะลงช้าเดี๋ยวเพราะมันมีคิวคลิปอื่นลงอยู่นะครับผมนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเค บิ๊กเบิ้ม โอ้ย ผมว่าไอ้พลังผล Spider มันก็เป็นผลที่ค่อนข้างน่ารำคาญนะ ตัว เอ็น พี ซี มันก็น่ารำคาญเช่นกัน โอเค ตอนนี้เผา วี สี่ มาแล้ว เผา วี สี่ ตอนนี้ผมยังทำไม่ถึง tier สิบเลยอะ เพิ่ง tier เท่าไหร่เองไม่รู้อะ tier แบบที่มันพอใช้ได้แล้วนะ ชิป โอเค ตัวนี้เป็นเกาะ มันเป็นปราสาทเลยนะ แต่มีแค่กำแพงไงดิ อีกคนนึงอยู่ไหน โอเคกำลังมา เขาไม่ได้เอาเรือมาด้วยนะ สงสารเขาว่ะ เอาตรงมีเรือมันก็ดีนะ แต่ค่อนข้างช้าในการขับออกตัว ออกตัวช้าง่ายๆ เฮ้ย ผลของเขาเริ่มทำงานแล้ววะ อ้อไม่ใช่ น่าจะของคนอื่นมากกว่า ผลสั่นตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ายังเป็นผลที่ยังดีอยู่หรือเปล่าที่ผมไม่ชัวร์นะ ผลสั่น ผลสั่น โอเค ตอนนี้ก็ไล่สับไปก่อน ฟึบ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 ไป หายากมากตอนนี้นะ ใครที่เป็นสายลงดันนี่ก็บอกผมหน่อยแล้วกันนะว่าตอนนี้การลงดันนี่เป็นยังไง เขาลงกันเยอะอยู่ป่ะไม่รู้ ผมหาเซิร์ฟเยอะมากเลยอะ กว่าจะเจอเซิร์ฟที่แบบใช่นี่มันไม่ได้ไม่ได้ง่ายๆเลยนะ ส่วนใหญ่เขาจะเน้น พี วี พี กันในโลกสองมากกว่านะผมว่า กูใช้ฮาคิป่าวะทำไมสุวรรณเบาเบาโอเคฮาคิใช้อยู่ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปตะลุมตรงที่มันเยอะดีกว่า จะได้โดนแบบทั่วถึงนิดนึงนะ มีอีกไหมวะ มีแล้ว โอเค เขาน่าจะโซโล่ลำบากแหละเพราะใช้ผลได้ ปกติใช้ผลอะไรมันก็จะลำบากทุกๆผลเลยนะจริง ต้องใช้พระนี่แหละ แต่หลีดพระมันเหมือนจะง่ายนะแต่โคตรยากเลย โอเค อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าก่อนสุดท้ายยังไม่รู้นะ แต่ว่าหกนาทีผมถึงผมว่าน่าจะทำทำทำว่าทำเวลาดีอยู่นะ ใช่ป่ะ โอ้ยติด อ๋อ อันนี้น่าจะยังไม่สุดท้ายป่ะ หรือก่อห้าสุดท้ายแล้ววะ ไม่ชัวร์นะ โอเค สปอนบอสอย่างงี้ใช่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอแป้งเผา วี ซี หน่อยแล้วกัน เออ กูไม่ใช้อันนี้ด้วยว่ะ ไอเอฟเฟกต์ของตัวละครอะ อ๋อ เดี๋ยวไอขีดไม้ตายนี่ยังไม่มีเลยด้วย ขอฟาร์มอันนี้ก่อนแล้วกัน โอเค ดูดเลือดเข้ามา น่าจะช่วยเขาได้บ้างเลยนะ สักเล็กสักน้อยอะไรเงี้ย ตอนนี้ขีดมิเตอร์เรายังไม่ไม่เต็มนะ มิเตอร์มิเตอร์ โอ้โห ผมว่าเรากำจัดลูกน้องบอสเขาด้วยก็ดีนะ เพราะแม่งน่ารำคาญจัดเลยอะ หรือมันตายไปแล้ววะ <laughs> โอเค เหมือนเขายังไม่ตายนะ หรือเปล่า หรือเปล่า โอเค ยังไม่ตาย สังเกตได้จากการที่โหนใย ถึงเขาจะไม่มีเยอะแยะเลยก็เถอะนะ โอเค ใช้พวกเท่าที่มีก่อนแล้วกัน เราก็ยังแทงได้อะจริงๆนะ แต่ผลอันนี้ทำให้เราแบบว่าขยับตัวอะไรไม่ค่อยคล่องเลยนะ ยังแปลงร่างไม่ได้อีก โอเคได้ละ ฮู้ฮู้ ดีจัด โอเค ซัด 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 ซัดให้หมด เอ้ย บอสก็ไม่ต้องกลัว แล้วลูกน้องบอสยังไม่ตายอีกเหรอวะ รอมันตีใกล้ๆดีกว่า โอเค ตายแล้วหนึ่ง ดีนะ ตอนแรกนึกว่าไอตัวที่จะลงดันทำผลตื่นนี่ตายซะแล้ว โอเค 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 รอบเรียบร้อยครับผม จบภายในห้านาที เหลืออยู่ประมาณห้านาทีกว่า คนไหนหรือเปล่า ไม่รู้นะ โอเควันนี้สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงนี้แล้วกันทุกคนนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะ และคลิปหน้าเราจะไปช่วยคนในเรทไหน รอติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมนะ บาย เจอกันครับผม บาย